ทดลองใช้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ รู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ใช้แค่สามวันเห็นผลรู้สึกชอบมาก
ขาวแบบติดจรวดเลย
เฮ้ย มันจริงเหรอวะ มันใช่เหรอวะ แต่มันเกิดขึ้นแล้ว
ตัว Top Secret นะคะกำลังมาแรงตอนนี้เลยค่ะ
คือปัญหานิ้วหลังคลอดมันเป็นเยอะมาก สิวฝ้ากระหน้าแห้งเป็นขุยแล้วคือไม่รู้จะบรรยายยังไงอะตั้งแต่ใช้ตัว Y-Skin นะคะ ตัวมาร์กมา จนถึงวันเนี้ย คือแบบชอบผิวตัวเองหลงรักผิวตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะคือปัญหาทุกอย่างที่มันมีมันหมดลงไปเลยอะหน้ามันฟูมันนิ่มฝ้ากระมันจางหน้ามันขาว
ปกติแล้วจะเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ แล้วก็ผิวลอกนะคะ หลังจากที่มาร์กหน้า yskin Top Secret ตอนกลางคืนนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ ไม่ลอกแล้วก็นุ่มนะคะริ้วรอยเนี่ยก็รู้สึกว่าลดเลือนลงนะคะ ผิวมีความกระชับมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญเนี่ยไม่แพ้เลยค่ะ
Y-Skin จากที่ใช้แล้วประมาณ สามสี่ วันก็รู้สึกว่ารูขุมขนจะดูกระชับริ้วรอยก็ดูลดลงนะครับ รอยย่นนะครับตามหน้าผากอันนี้ลดลงแค่สามวันนะครับ มีคนทักว่าไปทำอะไรหน้าดูเด็กลงนะครับ
รอยกระก็ลดลง ฝ้ากระลด อันนี้หน้าสดๆเลย อาบน้ำเสร็จใหม่ๆ แล้วก็มาทาครีม หน้าใส
โหรู้สึกได้เลยว่าผิวขาวขึ้นมากรูขุมขนกระชับขึ้นมากนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่รู้สึกดีมากๆเลยคือกระจางลงจางลงดีมากๆเลย ผิวหน้าขาวขึ้นนะคะ ขาวไวมาก ผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะ
หลังจากนะคะได้ลองใช้ตัว Top Secret ประมาณสักสามวันนะคะ ก็รู้สึกว่าข้อแรกนะคะไม่แพ้นะคะ อันดับสองคือสิวอักเสบที่เป็นอยู่นะคะ ยุบนะคะ แต่งหน้าติดขึ้นก็ไม่ค่อยแบบเติมระหว่างวันมาก ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของนะคะเขาคิดค้นมานานมากนะคะ กว่าจะเป็นตัว Sleeping Mask ตัวนี้ขึ้นมานะคะ
ไม่เคยใช้ครีมตัวไหนดีที่สุดเท่าตัวนี้เลยนะครับ เป็นครีมที่ประทับใจมากๆนะครับ
อันนี้คือใช้จริงๆอยากให้ลอง อยากให้ลอง อยากให้ลองเปิดใจเลยอะคือมันดีมาก
ประทับใจมากเลยค่ะ
ถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ไปสั่งได้ที่เพจ Y Skin นะคะ ตัว Top Secret นะคะกำลังมาแรงตอนนี้เลยค่ะ